เขาจะมาง้อคุณหรือเปล่า แน่นอนเขาง้อคุณค่ะยินดีด้วยนะสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะหากคุณกำลังรอคอยการง้อจากใครบางคนหรือคาดหวังว่าจะมีใครบางคนนะมาง้อคุณหรือเปล่าบางคนอาจจะเป็นคนคุยบางคนอาจจะเป็นแฟนกันบางคนอาจจะกำลังแบบ จีบกันอยู่นะแล้วคุณอาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจอะไรบางอย่างต่อกันแล้วคุณอยากรู้ว่าเขาจะมาง้อคุณไหมหยิบได้ใบแรกเปิดมาคุณก็เห็นแล้วว่าเขาจะมาง้อคุณค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยรวมไปถึงถือว่าเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะมาดูพลังงานกันอีกสักหน่อยค่ะว่าเขาจะมาง้อคุณเขาจะเข้ามาแบบไหนอย่างไรนะอันดับแรกต้องบอกเลยถ้าถามว่าเขาจะมาง้อคุณไหมง้อคุณแน่นอนนะคะอาจจะเข้ามาแบบไหนล่ะวิธีการในการเข้ามาง้องอนเนี่ยนะจะมาแบบไหนโอ้โห ต้องบอกเลยใจเนี่ยอยากจะมาเต็มที่แล้วนะใจเนี่ยอยากจะมาเต็มที่แล้วนะถ้าถามว่าจะมาแบบไหนมาแบบตรงๆมาแบบโจ่งครึ่มนี่แหละนะมาง้อตรงๆเลยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขาเองก็คิดถึงคุณมากนะแล้วก็คุณเขาก็รู้ด้วยว่าคุณคิดถึงเขาเขาเองก็คิดถึงคุณมากและเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีเลยกับการที่เราโกรธกันแบบนี้นะ โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม นะโกรธกับฉันจะทำให้เธอดีใจใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้รู้สึกดีเลยนะโกรธกันแล้วมันไม่ได้รู้สึกดีอ่ะมันไม่ happy อ่ะมันคิดถึงมันโหยหามันนึกถึงนะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ง้อแน่นอนและเผลอๆมาอย่างเร็วด้วยไม่นานนี้หรอกนะไม่นานหลังจากที่คุณดูคลิปนี้หรอกไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็จะทักมาง้อมาขอคืนดีอ่ะสุดท้ายค่ะเวลายังมีเหลือไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ต้องบอกเลยเขาสังเกตสังกาคุณอยู่ตอนนี้เผลอๆก็ส่องคุณอยู่ว่าคุณคิดยังไงคุณเป็นยังไงคุณใจเย็นลงหรือยังคุณดีขึ้นหรือยังคุณโอเคหรือยัง feeling ของคุณมันกู๊ดหรือยังนะอยากจะมาง้อเต็มที่แล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาสังเกตคุณอยู่รอให้คุณใจเย็นอยู่รอให้คุณอารมณ์ร่มๆนะใจร่มๆอยู่นะแล้วก็คอยสังเกตสังกาอาจจะสอบถามจากเพื่อนรอบข้างคุณหรือว่าอาจจะส่องเฟซ ส่องช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณทุกๆช่องทางอยู่นะ แล้วก็ดูอยู่ว่าคุณอารมณ์ดีขึ้นหรือยังถ้าคุณอารมณ์ดีขึ้นแล้วดูจากพลังงานต้องบอกเลยมาง้อคุณแน่ๆจ้ะมาง้อแน่นอนนะ 100% นะ 100% มาง้อคุณแน่รอเลยจ้า